สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ลั่น พร้อม 110% เลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เตือนพรรคการเมือง ชวนบริจาคเกินหมื่นต่อวันต้องแจ้ง ที่สำนักงานกกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.แถลงผลการประชุมกกต.ภายหลังมีการประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภาว่าที่ประชุมกกต.มีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานกกต.ได้เสนอคือเห็นชอบร่างแผนการจัดการเลือกตั้งสสโดยกำหนดวันเลือกตั้งสสเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 เป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง วันที่ 3 ถึง 7 เมษายน 2566 วันรับสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและพรรคการเมืองแจ้งบัญชีรายชื่อ บุคคลที่แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีณห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร วันที่ 4-7 เมษายน 2566 ขณะที่วันสุดท้ายเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งคือวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 และวันแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งคือวันที่ 7-13 พฤษภาคมและวันที่ 15-21 พฤษภาคม 2566 นายแสวงกล่าวว่าขณะเดียวกันที่ประชุมได้เห็นชอบร่างประกาศกกต.ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสสจำนวน 5 ฉบับซึ่งต้องใช้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 1. ร่างประกาศกกต.เรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งวันรับสมัคร เลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งวันรับสมัครเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและสถานที่พรรคการเมืองจะส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อโดยมีรายละเอียดตั้งแต่คุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามสถานที่รับสมัครรวมไปถึงวันและเวลารับสมัคร 2. ร่างประกาศกกต.เรื่องจำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดพึงมีและจำนวนเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดโดยใช้ข้อมูลตามประกาศกกต.เรื่องจำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนเขตเลือกตั้งและท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งฉบับลงวันที่ 16 มีนาคม 2566 3. ร่างประกาศกกต.เรื่องการรับสมัคร เลือกตั้งสส 4. ร่างประกาศกกต.กำหนดวันและเวลายื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งโดยกำหนดให้ยื่นคำขอลงทะเบียนตั้งแต่ 27 มีนาคมถึง 13 เมษายน 2566 และ 5 ร่างประกาศกกต.เรื่องกำหนดวันและเวลาออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งและที่เลือกตั้งสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ ทั้งนี้สำนักงานกกต.จะส่งประกาศดังกล่าวให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 22 มีนาคม 2566 ความคืบหน้าล่าสุดหมอวรงค์ชี้ลูกนายทุนโผล่จะมาเป็นนายกไม่เชื่อปกป้องชาวนาขอนักศึกษาอย่าเคลิ้มโฆษณาชวนเชื่อ ที่โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีขึ้นเวทีเสวนาในหัวข้อจับสัญญาณการเมืองก่อนการเลือกตั้งผู้สื่อข่าวรายงานว่าในตอนท้ายหมอวรงค์เล่าถึงเมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำกิจกรรมมากมายรวมถึงได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสโมสรนักศึกษา หมอวรงค์กล่าวว่าก่อนจบตนอยากจะพูดถึงความรู้สึกนิดหนึ่งพอเห็นน้องๆแล้วนึกถึงตอนยังเป็นนักเรียนแพทย์เป็นนักกิจกรรมนะเคยเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเป็นผู้ก่อตั้งพรรคนักศึกษาชื่อพรรค12ประสานซึ่งยังเป็นพรรคจนถึงทุกวันนี้อายุประมาณ40กว่าปีแล้ว ผม ต้องการสื่อว่าผมเข้าใจความรู้สึกนึกคิดในวัยของน้องๆทุกคนว่าบริสุทธิ์รักความถูกต้องชอบธรรมความถูกต้องเกลียดการถูกเอารัดเอาเปรียบนี่คือเสน่ห์ของน้องๆทุกคน ตอนที่ผมเป็นนายกสโมสรนักศึกษามช.ยุคนั้นยังเป็นผลพวงของพี่ๆที่เข้าป่ามีการไปเยี่ยมตามตะเข็บรอยต่อ นั่งรถจากเชียงใหม่ไปพะเยาข้ามเขานานมากเพื่อไปรับฟังแนวคิดทำให้ผมถูกหล่อหลอมถึงวันหนึ่งผมเป็นหมอเมื่อ30กว่าปีที่แล้วจึงไปสมัครอยู่ในพื้นที่ห่างไกล4ปี ห่างจากตัวจังหวัดหนองคาย120กิโลเมตร ถนนบางช่วงเป็นทางลูกรังเริ่มรู้จักชีวิตจริงมากขึ้น รู้เลยว่าความจริงที่ถูกหล่อหลอมโฆษณาชวนเชื่อไม่เหมือนกันจึงอยากสื่อสารว่าชีวิตจริงกับสิ่งที่เรียนในห้องแตกต่างกันลิบลับ เมื่อน้องๆออกจากมหาวิทยาลัยชีวิตที่หาเงินได้ด้วยตนเองนั้นอยากให้ตระหนักว่าปัญหาในชีวิตดำรงชีวิต หรือแม้แต่ปัญหาทางการเมืองไม่ใช่การแก้คำตอบแบบข้อสอบช้อยที่มีตัวเลือกกถึงขอแต่ต้องแก้ อัตนัยเพราะมันมีหลากหลายของความคิดที่สร้างสรรค์ ฝ่ายการเมืองพยายามโฆษณาชวนเชื่อมาบางครั้งมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือ ต้องคิดมุมนู้นมุมนี้มิฉะนั้น การทำงานจริงจะไม่เหมือนกับที่คาดหวังหัวใจสำคัญคือยืนอยู่ในจุดที่คิดเพื่อนๆนักศึกษาที่ทำกิจกรรมด้วยกันคิดว่าจะทำงานเพื่อชาติเยอะ แต่ถึงวันหนึ่งเมื่อเจอทุนสามานเข้ามาครอบงำเป๋ นายแพทย์วรงค์กล่าวนายแพทย์วรงค์กล่าวต่อไปอีกว่าอนาคตน้องๆต้องดูแลแผ่นดินนี้ประเทศนี้ พวกตนน่ะมีหน้าที่สร้างกติกาที่เป็นธรรมไว้ให้ผมจะสู้เพื่อให้ลูกหลานเกษตรกรชาวนาเข้ามาดูแลประเทศถ้ากติกายังเป็นแบบนี้อยู่ มีแต่ลูกนายทุนบางคนน่ะโผล่ขึ้นมาแล้วจะเป็นนายกเลย มันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างต้องไต่เต้าถ้าเป็นอย่างน้องๆเอาแค่สมัครสสอย่างแทบไม่มีโอกาสเลยผมน่ะไม่เชื่อว่าลูกนายทุนจะมาปกป้องประโยชน์ชาวไร่ชาวนา สิ่งที่ท้าทายมากคือภายใต้กติกาทุกอย่าง พวกเราน่ะเสียเปรียบสู้ได้อย่างเดียวคืออุดมการณ์การต่อสู้ด้วยหัวใจอย่างที่ลุงโฮสู้เอาชนะฝรั่งเศส พรรคพวกเราน่ะแม้เป็นพรรคน้องใหม่แต่เชื่อว่าจุดยืนอุดมการณ์ไม่แพ้ ขอชวนน้องๆมาร่วมมือกันกับไทยภักดีปฏิวัติประชาชนด้วยการเข้าคูหาเลือกตั้งนายแพทย์วรงค์กล่าวอภิสิทธิ์ชี้เพื่อไทยโอกาสสูงสุดได้ตั้งรัฐบาลมองประยุทธ์ไม่ง่ายจะได้กลับมา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ในรายการคมชัดลึกวิเคราะห์การเมืองหลังการเลือกตั้งถึงโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลว่าพูดตรงไปตรงมานิดาโพลเป็นโพลที่ทำแล้วมีความต่อเนื่องมีฐานรูปแบบการสำรวจที่เป็นมาตรฐานหากดูผลตรงนี้ถามคอการเมืองพรรคเพื่อไทยยังเป็นพรรคใหญ่ที่สุดเพียงแต่จะได้เสียงข้างมากในสภาหรือไม่พรรคอันดับ2อาจจะไม่ถึง100เสียงก็ได้ บรรยากาศหลังการเลือกตั้งเป็นบรรยากาศพรรคเพื่อไทยได้รับโอกาสจัดตั้งรัฐบาลแต่เรามีรัฐธรรมนูญมาตรา272คือสว250เสียงต้องได้375เสียงก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการวิเคราะห์จะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐที่มีทั้งสสและสวพอโน้มน้าวให้มาเลือกได้ รูปการคงไปทางนั้นก่อนส่วนจะสำเร็จหรือไม่อยู่กับตัวเลขและเงื่อนไขอื่นๆรวมทั้งท่าทีพรรคอื่นเป็นอย่างไร ส่วนพรรคก้าวไกลประกาศชัดว่าร่วมงานกับใครได้บ้าง พรรคภูมิใจไทยดูเหมือนไม่ปฏิเสธใคร เช่นเดียวกันกับพรรคอื่นๆ ถ้าผลเป็นไปตามโพลบอกขนาดนี้ต้องไปเริ่มที่พรรคเพื่อไทยก่อน ที่ได้รับโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง อำนาจประชาชน ประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่แล้ว เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 ให้ยุบสภาเมื่อ 20 มีนาคม 2566 เพื่อให้มีการเลือกตั้งสสใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไป ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศกำหนดซึ่งไม่น้อยกว่า 45 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน นับแต่พรด.ใช้บังคับ และตั้งแต่วันประกาศในพระราชกฤษฎีกาเป็นต้นไป เป็นอันสิ้นสุดลงของสภาผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 พร้อมกับอำนาจของรัฐบาลที่ลดเหลือเป็นการรักษาการไปจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดใหม่ ขณะที่ประชาชนจะได้อำนาจการตัดสินใจทางการเมืองกลับคืนมาอีกครั้ง ในวันเข้าคูหาลงคะแนนเลือกผู้สมัครจากพรรคการเมืองต่างๆ กกต.มีมติให้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งสส และวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 เป็นวันออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง วันที่ 3-7 เมษายน เป็นวันรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศกำหนด วันที่ 4-7 เมษายน เป็นวันรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ และพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่จะแต่งตั้งเป็นนายกที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง รวมทั้งกำหนดระยะเวลายื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระหว่าง 7-13 พฤษภาคม และ 15-23 พฤษภาคม ทั้งหมดนี้คือกรอบเวลาและขั้นตอนต่างๆ จนไปถึงวันเลือกตั้งใหญ่ การเลือกตั้งสสทั่วไปที่จะมีขึ้นนี้ สร้างความหวังอย่างมากต่อประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพราะจะได้อำนาจการตัดสินใจทางการเมืองกลับคืนมา เห็นได้จากกระแสการตื่นตัวทางการเมืองที่สูงมาก และต้องการความเปลี่ยนแปลง เนื่องจากตลอด 4 ปีกับรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งต่อเนื่องมาจากรัฐบาลทหารเมื่อ 9 ปีก่อน เพราะนายกรัฐมนตรีคนเดียวกัน มีข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้ทบทวน ทั้งวิสัยทัศน์และความสามารถในการบริหารประเทศ อาทิเช่น ปัญหาเศรษฐกิจ โรคระบาด ยาเสพติด ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาที่ดินทำกิน โครงการพัฒนาที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน ตลอดจนการละเมิดสิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียม ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ เหล่านี้เป็นต้นมา เชื่อว่าสารพัดปัญหาดังกล่าวจะมีผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองของประชาชนที่จะได้อำนาจกลับคืนเข้าสู่ในวันที่เข้าคูหาลงคะแนน